บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ วันนี้นะครับเราพบกันประจำวันเสาร์ที่หกเดือนกุมภาพันธ์ปีคศสองพันสิบหกนะครับในหัวข้อ จะเป็นอย่างไร และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ยี่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้านะครับ พระธรรมวิวรณ์บทที่ยี่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้า ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ท่านได้ชี้ให้ข้าพเจ้าดูแม่น้ำที่มีน้ำแห่งชีวิต ใสเหมือนแก้วไหลมาจากพระที่นั่งของพระเจ้า และพระที่นั่งของพระเมสสโปดก ไหลไปตามกลางถนนในนครนั้น และริมแม่น้ำทั้งสองฟากมีต้นไม้แห่งชีวิต ซึ่งออกผลสิบสองชนิด ออกผลทุกๆเดือนและใบของต้นไม้นั้นสำหรับรักษาบรรดาประชาชาติให้หาย จะไม่มีสิ่งใดถูกสาปแช่งอีกต่อไป พระที่นั่งของพระเจ้าและของพระเมสสโปดกจะตั้งอยู่ที่นั่น และบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์จะนมัสการพระองค์ เขาเหล่านั้นจะเห็นพระพักตร์พระองค์และพระนามของพระองค์จะประทับอยู่ที่หน้าผากเขา กลางคืนจะไม่มีอีกต่อไป เขาไม่ต้องการแสงตะเกียงหรือแสงอาทิตย์เพราะว่าพระเจ้าจะทรงเป็นแสงสว่างของเขา และเขาจะครอบครองอยู่ตลอดไปเป็นนิจ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ยี่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้านะครับศึกษาร่วมกันกับรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้หัวข้อ จะเป็นอย่างไร คุณกับฉันมีสิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือเราอยู่ในโลกที่สับสนสกปรก โดยไม่รู้จักโลกแบบอื่น แต่อาดัมกับเอวารู้ว่าชีวิตก่อนหน้าคำสาปแช่งเป็นอย่างไร ทั้งคู่จำโลกที่พระเจ้าทรงประสงค์ให้เป็นได้คือโลกที่ไม่มีความตายความเจ็บปวดความยากลำบาก ก่อนหน้าความบาปไม่มีความหิวโหยไม่มีการตกงานความเจ็บป่วยไม่มีใครสงสัยฤทธิอำนาจของการทรงสร้างของพระเจ้าหรือแผนการที่ทรงมีต่อความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ โลกที่เราอยู่คล้ายกับสวนเอเดนแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซี เอส ลูอิสได้กล่าวไว้ว่า โลกนี้เป็นโลกที่เคยดีงาม แต่ก็ยังมีร่องรอยให้รู้ได้ว่าโลกควรจะเป็นอย่างไร ความทรงจำที่ไม่แจ่มชัดเกี่ยวกับโลกที่ควรจะเป็น ทำให้เราเห็นเค้าลางของนิรันดร์กาลด้วยณที่นั่น เช่นเดียวกับ อาดัมและเอวาที่ได้เดินพูดคุยกับพระเจ้า เราผู้เชื่อได้เห็นพระพักตร์และรับใช้พระองค์โดยไม่มีสิ่งใดมาคั่นระหว่างเรากับพระเจ้า ในพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวว่าจะไม่มีสิ่งใดถูกสาปแช่งอีกต่อไป อดีตและผลของอดีตอาจทำให้วันนี้ดูมืดมน แต่ผู้เชื่อจะได้พบสิ่งที่ดีกว่าในบั้นปลายนั่นคือชีวิตในสถานที่ที่สมบูรณ์แบบอย่างในสวนเอเดน ข้าแต่พระเจ้าขอทรงช่วยให้เราจำได้ว่าแม้โลกนี้จะไม่เหมือนที่พระองค์ทรงออกแบบไว้แต่ต้น แต่ก็ยังมีสิ่งให้เราเพลิดเพลินและทำอีกมากเพื่อพระองค์และผู้อื่น ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงสัญญาว่าจะได้อยู่ด้วยกันกับพระองค์ในสถานที่ที่สมบูรณ์แบบ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมหรือมีข้อสงสัยบางประเด็นบางประการ ก็สามารถติดต่อส่งคำถามอย่างทีมงานของเราได้นะครับหรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวัน เพื่อต้องการติดต่อขอรับนะครับหนังสือคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันและก็รวมไปถึงนะครับต้องการอยากจะนำรายการที่รับฟังในขณะนี้ไปใช้เพื่อเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุ หรือเปิดออกอากาศผ่านเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆก็แจ้งความประสงค์ความต้องการกันเข้ามาและทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝ หัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และก็เว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก่อนจากกันไป ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับได้กล่าวไว้ว่า วันหนึ่งพระเจ้าจะให้ทุกอย่างลงตัวเหมือนเดิม และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมกับทีมงานลำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการมานาประจำวันในโอกาสครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ไม่มีอะไรที่ข้ารักไม่มีอะไรจะยึดถือไว้เป็นของ ข้า แม้แต่ชีวิตนี้ ค่ำคืนหรือเช้าก็เฝ้าคอยเนิ่นนานเพียงใดจะพร้อมเมื่อถึงวันเวลา จะได้พบที่รักของข้า ข้าจะรอจะรอจนพระองค์ทรงกลับมา ตามพระสัญญากลับมารับเจ้าสาวของพระองค์ ข้าจะรอจะรอจนวันที่ข้าได้เห็นพระพักตร์ จะรักษาความบริสุทธิ์ไว้ เพื่อเป็นของพระองค์ผู้เดียว ไม่มีอะไรที่ข้ารักไม่มีอะไรจะยึดถือไว้เป็นของข้า แม้แต่ชีวิตนี้ ค่ำคืนหรือเช้าก็เฝ้าคอยเนิ่นนานเพียงใดจะพร้อมมาถึงวันเวลา จะได้พบที่รักของข้า ข้าจะรอจะรอจนพระองค์ทรงกลับมา ตามพระสัญญา กลับมารับเจ้าสาวของพระองค์ ข้าจะรอจะรอจนวันที่ข้าได้เห็นพระพักตร์ จะรักษาความบริสุทธิ์ไว้ เพื่อเป็นของพระองค์ผู้เดียว ข้าจะรอจะรอจนพระองค์ทรงกลับมา ตามพระสัญญา กลับมารับเจ้าสาวของพระองค์ ข้าจะรอจะรอจนวันที่ข้าได้เห็นพระพักตร์ จะรักษาความบริสุทธิ์ไว้ เพื่อเป็นของพระองค์ ผู้เดียว จะรักษาความบริสุทธิ์ไว้ เพื่อเป็นของพระองค์ ผู้เดีย ยว